สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SB Car Review ครับวันนี้เราจะมาทบทวนอย่างละเอียดกับ Thairung TR Transformer II รถยนต์อเนกประสงค์จากไทยรุ่งซึ่งได้รับความสนใจไม่น้อยทั้งในด้านสมรรถนะและราคาเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจชัดเจนก่อนการตัดสินใจครับเริ่มที่ภาพรวมของ TR Transformer II ก่อนเลยครับตัวรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งดูทรงพลังแบบ SUV สายลุยแต่ก็มีการปรับให้เหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมืองด้วยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดไทยอยู่พอสมควรสมรรถนะเครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบหลักในรุ่น 5 ที่นั่งคือเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร 2393 ซีซี กำลังประมาณ 150 แรงม้าและแรงบิดประมาณ 400 นิวตันเมตร อีกแบบคือเครื่องดีเซล 2.8 ลิตร 2755 ซีซี กำลังประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิดราว 420 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังมีให้ทั้งเกียร์ธรรมดา MT และอัตโนมัติ AT และมีรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ เพื่อรองรับการลุยมากขึ้นตัวรถมีความสูงจากพื้นราว 217 มิลลิเมตร ซึ่งช่วยให้ใช้งานนอกเมืองหรือลุยทางที่ไม่เรียบได้สบายขึ้นจากประสบการณ์ของผู้ใช้มีคะแนนรีวิวเฉลี่ยประมาณ 4 เศษ 13 ส่วน 5 ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถประเภทนี้สิ่งที่ชอบคือพละกำลังในรุ่น 2.8 ลิตรถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปทั้งในเมืองและนอกเมืองส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเพิ่มความมั่นใจในเส้นทางโหดขึ้นแต่ก็มีข้อที่ต้องพิจารณาเช่นขนาดใหญ่และอาจกินน้ำมันมากกว่ารถขนาดเล็กหรือการบำรุงรักษาที่อาจจะแพงกว่ารถทั่วไปราคาและความคุ้มค่าสำหรับรุ่น 5 ที่นั่งในปี 2025 ราคาขายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,570,000 บาทสำหรับรุ่น 2.4 ลิตร 2WD MT SWB และสูงสุดราว 1,910,000 บาทสำหรับรุ่น 2.8 ลิตร 4WD S เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่นเกียคานิวาล เอสซังหยงนิวสตาร์วิดหรือโตโยต้ามาเจตตี้ราคาของ TR Transformer II อยู่ในช่วงเดียวกันหรือนิดหน่อยสูงกว่าแต่จุดขายคือความแข็งแรงและเอกลักษณ์สไตล์ไทยรุ่งจากรีวิวผู้ใช้และข้อมูลพบว่าออปชั่นภายในและความปลอดภัยถือว่าครบทั้งระบบเบรก ABS EBD ระบบช่วยทรงตัว VSA ถุงลมคู่หน้าและด้านข้างรวมถึงระบบ Smart Entry ในรุ่นบนดังนั้น ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถที่มีทั้งบุคลิกแข็งแกร่งออปชั่นครบและความพิเศษแบบไทยไทย TR Transformer II นับว่าน่าสนใจแต่ก็ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูง และถ้าหากใช้งานในเมืองเป็นหลักอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องขนาดและการประหยัดน้ำมันจุดเด่นดีไซน์เป็นเอกลักษณ์แข็งแรงมีภาพลักษณ์เหมือน SUV สายลุยเน้นความทนทานสมรรถนะเครื่องยนต์และตัวเลือกขับเคลื่อนให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ใช้งานทั่วไปจนถึงลุยหนักออปชั่นด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับรถประเภทนี้ผลิตโดยแบรนด์ไทย ไทยรุ่ง ซึ่งอาจได้เปรียบด้านชิ้นส่วน หรือการบริการในประเทศไทยข้อสังเกต หรือข้อจำกัดราคาสูงเมื่อเทียบกับรถครอบครัวทั่วไปอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก และมีงบจำกัดขนาดตัวรถค่อนข้างใหญ่อาจลำบากในการจอด หรือใช้งานในซอยแคบ หรือเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น แม้จะมีรุ่น 2WD ให้เลือกแต่รุ่น 4WD ที่พละกำลังสูงขึ้นย่อมมีค่าใช้จ่ายด้านการบำรุง และประหยัดน้ำมันต่ำกว่าอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายเท่ารถแบรนด์ใหญ่จากต่างประเทศในบางตลาดทำให้ตลาดรองรับอะไหล่หรือการขายต่ออาจน้อยกว่ารถแบรนด์ใหญ่เหมาะกับใครรถรุ่นนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีบุคลิกแข็งแกร่งใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยต่างจังหวัดอยากได้สไตล์ที่แตกต่างจากรถครอบครัวทั่วไปมีงบที่พร้อมให้กับรถระดับพรีเมียมและไม่กลัวเรื่องค่าใช้